สวัสดีครับกลับมาเจออันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอันพาเจ้า ISUZU DMAX ครับ 3.0 ตัว S นะฮะรถปี 2021 นะครับเป็นตัวโฉมพลานุภาพพลิกโลกเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ต่อไปกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าเป็นตัว หลอดธรรมดานะฮะตัดมงตัดหมอกจะไม่มีใส่เพิ่มเติมได้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับสำหรับตัวเครื่อง 3,000 เนี่ยก็จะเป็นตัว 4JJ 3 นะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยคราวนี้เนี่ยมันเป็นตัวปี 2021 ครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะของประจำต้นเดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะคานหน้าสวยกริบเลยนะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าครับรับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดได้ตัวรถรุ่นนี้ไปคุ้มนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต 3,000 คันนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยสีสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับตัวล้อครับเราเลือกใส่เป็นตัวเวลดีเซนติ6รูนะฮะแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นซูเมกนะครับซีรีส์ยางก็จะเป็นตัว 255 50 R18 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางปี 2022 นะครับสัปดาห์ที่ 2 ปี 2022 นะครับอันนี้อันก็เบิกให้ใหม่เลยคราวนี้เนี่ยตัวยางที่มันหนาเนี่ยข้างหน้าประมาณ3นิ้วสอดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่เล่นยางหนาก็สามารถเลือกเป็นเล่นพวกแบบตัวยางบงยางบางอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ส่วนของตัวไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะสีด้านข้างสวยเสมอกันตลอดทั่วทั้งคันนะครับย้ำนะครับว่าเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับมันมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวอัตราทด ABS ตัวอะไรพวกนี้เนี่ยคือมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับในส่วนของตัวจากเดิมเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับแบบนี้นะฮะในเรื่องของวัสดุในการทำหรือว่าในเรื่องของตัว body รถที่มันแข็งแรงมากขึ้นอะไรพวกนี้ทุกอย่างมีให้ดูพร้อมหมดนะครับคราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวซ่องในข้างประตูกันบ้างนะฮะ ตัวเม็ดอาร์คนะครับอันแกะให้ชมมันก่อนเลย รถเนี่ยคันนี้ไมล์ 12,000นะครับไม่ใช่เล่นๆนะรถไมล์ 12,000นะฮะปี 2021 นะครับแต่เป็นตัวเครื่อง 3,000 ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะโดยเบื้องต้นสามารถพูดแบบนี้ได้เลยนะครับตั้งเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี สำหรับตัวเครื่อง 3,000 ปี 2021 ไมล์ 12,000 คันนี้ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะครับซอกข้างในนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวารถไม่เคยโดนชนด้านข้างมาอยู่แล้วนะฮะแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนสำหรับตัวล้อหลังนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นตัวของซูเมกนะครับแล้วก็ซีรีส์ยางก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับดูจากในส่วนของตัวมิติด้านข้างเนี่ย ถ้าเกิดอย่างตัวพลิกโลกใส่เป็นตัวยางหนา work ไหมอันนี้ก็ว่าแล้วแต่ความชอบนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวเส้นสายดีไซน์ของตัวรถอะไรพวกนี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อแบบตัวรถใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าใส่เป็นตัวยางหนาเนี่ยอันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยแต่อย่างที่บอกครับตัวรถหนึ่งคันถ้าเกิดเราดูแค่ตัวรถแบบ pure ๆอย่างเดียวใส่ตู้เอาแม็กออกเอาตู้ออกตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้ง่ายขึ้นเพราะว่าพวกนี้มันมีการปรับเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วแล้วแต่คุณลูกค้าต้องการนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวพวกแบบติ๊กเกอร์อยู่ยังไม่ใช่เป็นตัวโลโก้อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่อย่างแต่มันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วนะครับส่วนของตัวด้านหลังตู้ครับก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนนะติดทุกดวงนะครับเป็นตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่ครับแม็กยางใหม่ตู้ใหม่แล้วก็ในเรื่องตัวค่าดำเนินการอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดสำหรับคันนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับอันนี้ก็คืออาจจะยังไม่เรียบร้อยอะไรพวกนี้มากมายนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยสับตัวรถเข้าใหม่เครื่อง 3,000 เนี่ยมันเป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆท่านถามหากันเข้ามาเยอะเฮ้ยน้องมีรถเข้ามาหรือยังเฮ้ยอันมีรถเข้ามาหรือยังอันมีรถเข้ามาให้พี่เป็นเจ้าของกันบ้างหรือยังแน่นอนครับมีมาแล้วเรียบร้อยถ้าเกิดคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยก็ต้องบอกพี่ๆทุกท่านแบบนี้ด้วยนะครับว่าก็ต้องขอให้ไวกันอีกสักนิดนึงถ้าเกิดเราพูดกันในอีกแบบหนึ่งมีนาแล้วมีรถกันหรือยังแต่จะพูดแบบนี้ครับมีนาแล้วมีพลิกโลกกันหรือยัง นะครับอาจจะยังไม่ค่อยเอี่ยมหรือว่าเกลี้ยงเกลาอะไรมากมายนี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะไงเดี๋ยวก็ต้องทำให้ใหม่อยู่แล้วนะครับเครื่องเล่นเดิมแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับส่วนตัวเกียร์ครับก็จะเป็นตัวเกียร์กระปุกแบบ6 speed นะฮะมีตัว shift lock มาให้นะครับกันพลอยลาเข้าตัวเกียร์พลาดนะครับแล้วก็กุญแจนี่ก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดากระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีตัว central lock มองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกับตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังสีดำ60/40 นะฮะตรงนี้เนี่ยถามว่าสวยไหมอันว่าสวยนะฮะและยิ่งเป็นตัวสีเทาแบบนี้เนี่ยอันว่ามันสวยกว่าสีขาวนะในความรู้สึกของอันที่ดูกับตัวรถตอนเดียวพวกนี้มาเยอะอันว่ามันสวยกว่าสีขาวแต่สำหรับตัวสีพวกนี้เนี่ยมันต้องหาตัวสีตัดกับตัวสีพวกนี้ด้วยอาทิอย่างเช่นพวกแบบโครเมียมกระจังหน้าโครเมียมหรือว่าอะไรพวกนี้ผมจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะครับสุดท้ายนะตัวเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 12,216 กิโล ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวรถ1คันนะฮะละเอียดนะครับแล้วก็เป็นการอัปเดตตัว generation แบบอย่างแรกก็คือตัวรถที่ยังไม่ได้ล้างเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ๆทุกท่านจะได้เห็นกันแบบชัดเจนสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ในโซนต่างจังหวัดนะครับเป็นในส่วนหนึ่งถ้าเกิดได้ฟังคำพูดอันอยู่นะตอนนี้ตัดสินใจในการเลือกตัวพลิกโลกปี 21 ไมล์ 12,000 อันนี้ได้ง่ายอยู่แล้วแน่นอนเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัวรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 มีนาคมนะครับก็อยากจะฝากพี่ๆทุกท่านนะฮะถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้จบแล้วเรียบร้อยสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line นะครับหรือว่าจะเป็นในอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นตัว Inbox กันเข้าไปใน Facebook ได้นะครับง่ายๆเลยครับในเรื่องของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 579,000 บาทนะครับอันย้ำนะครับ 579,000 บาทนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยฟรีค่าจัดค่าโอนครับแม็กแต่งใส่ตู้ใส่คอกเสริมลงเสริมแนวอะไรพวกนี้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับเพราะนั้นสำหรับในส่วนตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ชอบรถรุ่นไหนหรือว่าอยากได้รถรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามามีสิทธิ์เป็นเจ้าของตัวรถทุกรุ่นทุกคันทุกอาชีพทุกรายได้แน่นอนและเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ